เจอ ดึงผมหงอกให้พ่อเปานำเร็ว เร็ว ดึงผมหงอกให้พ่อเปาด้วยเร็ว
เอานอนลง โอ้ยน้ำก็บาด โอ้ย
เนี่ย
ทำบัดเดียวเปียเลยวะ เดี๋ยว เอาดิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
ถอย เอาไปเอาไป เอาไปถอย เอาดิเอาดิเอาไปถอยถอยเอา
<laughs> หญ้าเยอะเลยครับ
กินนี่
อุ๊ยรีบไปไหนรีบไปไหนรีบไปไหน รีบไปไหนครับรีบไปไหน
เอาหยาไปกินไหนนั่นเนี่ย
<laughs> กระจายหมดได้นั่นมิ่ง
เจ้าหยาไปกินใส่พูดนะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮียเราเป็นพูดนะพูดนะ
ว้า
โอ้
<laughs> ต้องกินแบบนี้ครับ <laughs> กระจุยกระจายมาเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเก็บกิน
แล้วก็มาเก็บกินอีกนะคราวนี้
เออไปนะไปนะไปคุยกับต้นไม้อีกแล้ว เสีย
เดินตามพ่อเปาไปละ อ๋อนึกว่าจะตามพ่อเปาไม่กินยาป่ะ หืม
อี
<laughs> ดู โอ้โหมิ่ง พี่เอาไม้ดีกว่า <laughs> ดูโอ้ย
กินตัวก่อนหมดแล้ว
<laughs> เป็นอะไรครับเป็นอะไร ลูกเทวดาติ ฮะ
เทวดา ถูกคำถูก
ไปแล้วไปแล้วตู้ไปแล้วตู้ไปแล้ว
เอานั่งลงกันดีไหม นั่งลงกัน นั่งลง นั่งลงดิ นั่งลง นั่งลงกัน
เออไอตู้ขู่แล้วนะ
นั่งลงดิ
ไอตู้ขู่
นั่งลงดิกัน นั่งลงดิเสียมันเสียมัน
โอ้โห เป็นเสียงแต่เลยนะ
เสียงเตะเงี้ย เสียงเตะ เอาเตะ เก็บเลยเก็บเลย ครับผมเสียงแต่เอาเดี๋ยว ดี
โอ้จุ๊บด้วย
จุ๊บแก้ม
จุ๊บจุ๊บ
นี่
จุ๊บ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  ดึงผมงอกให้พ่อเปาน้ำเร็ว เร็ว ดึงผมงอกให้พ่อเปาด้วยเร็ว
เอาเอา โอ้ยน่ากลัวมากโอ้ย หนาวปะ อยากไปเที่ยวงานสร้างปะ ไปปะ เที่ยวงานสร้างปะ ไปปะ
บอกกันว่า
บ่บอกว่า
พูดนี่พูดเร็ว
ไปเที่ยวงานสร้างปะ
เสียง
เออ
<laughs> ถ้าพ่อเปาเด้อ
เออตัวใหญ่เนาะเที่ยวงานสร้างปะ ไปปะ ไปปะไปเที่ยวปะเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โอ้ยเก็บอย่างไม่เลี้ยงนี่ โอ้ยมึงเฮ้ย เอ้ย ไปบ่ไปเที่ยวบ่ ดิดิ ที่ดินยังมันติดเต็มอยู่นี่เออ เอา เออ ดู
ตาอ้วน
ที่ดินออกจากตัวเต็มเลย
ช้างเผือก
ไงกูเบิ่งออกคนนะ
ช้างเผือกไปแล้วไปแล้วช้างเผือกไปแล้ว
ถอยถอย มามา
ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์เร็ว
มา มามา
ซ้อนท้ายพ่อเปาเร็ว
โอ้ยางแปรพอดีมามา มามามา มา
ไปพาไปเล่นดินเร็ว
มา
เล่นกองดินเร็วกองดินใหม่เร็ว
โอเค ไปไหนอ่ะ ขึ้นตัวอย่างเดียว
อ่อนอัวอ่อนอัว
ถอยถอยถอย ถอย ไปพูดไปไป ไปมึงอีกโอ้โหขี่ได้แค่ไหนล่ะ อู้มือมา เอา ขี่ได้ที่เป็นสีฟ้า งงงงงง เร็วมาได้มาได้ มาได้ เร็ว
เดินสำรวจ เดินสำรวจกันครับ พ่อไปแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว คนน่ะคนน่ะถึกใจครับถึกใจผม เฮ้ย
โอ้
ช้างน้อยที่ไหนมาเล่นดินโก่งตูดอยู่เนี่ย
ทำบัดเดียวเปียเลยวะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ เอาดิ
หางจีแล้วอุ้ยพร้อมคึกครับพร้อมคึก
เฮ้ยระวังไม่ดีเดียวเลย
เอาเอาเอา หาเรื่องใหม่แล้วทีนี้ ปล่อยให้มาเล่นไม่เล่นนะคะแม่แม่ดู
ร้านมันเออเรียนจำ เอาไม่เรียนบ่ ไปกินเพี้ยอีกแล้ว หากินเพี้ยของเก่า โอ้ เอา
อ่ะพ่อเปาก็ช่วยดึงให้ลูกชายนะ <laughs> ขอบคุณครับพ่อเปาครับ โอ้ย เอา มันมีอันใหญ่น้ำผ้าอันกินมาได้
เรียนครับ กินเพี้ย มาครับกันเดี๋ยว เดี๋ยวดิครับดิ ครับ เดี๋ยวนะ
เสียง
เดี๋ยว ครับ
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่าเอาเฮ้ยกินตำลึงแล้วคึกครับกินตำลึงแล้วคึกครับ
ตู้ลงไปดิตู้
พี่ <laughs> ตู่ว่าอีหยังอ่ะมาแล้ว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  เอาอะไรพี่ตู่แล้ว พี่ตู่ว่าอีหยังอ่ะยืนซื่อๆกับอะไรพี่ตู่ว่า
บ้านนี่วะ
พี่ตู่กลับบ้านดีกว่า นักเลงแต่
หวงที่ดินพื้นที่ของ
ช้างยักษ์ ช้างยักษ์นักเลงจังเลย
ใครเข้ามาในบริเวณนี้ต้องโดนมิ่งไล่ มิ่งบอกไม่พื้นที่นี้ของผม อ่ะ ว่ายืนกินแบบชิ้นๆ ครับ เดี๋ยวดิอู้ยินไหม พูดพูดคุณแม่เพื่อนนะ เดินแล้ว
แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว
ยินใหญ่ดิ
นั่นโต๊ะนั่นน่ะ ตีตูดเลยดื้อจังเลยเนี่ย โอ้โห ป่ะน่ะ ป่ะน่ะ ป่ะน่ะ
โอ้
ตกลงจะกินอันไหนมิ่งเฮ้ยไปอีกแล้วเปาเปาเปา
ไปกินพุ่นเมีย
ขี้เล่นครับ อยากเล่นนะซื้อเอ้ย ช้างยักษ์
ใช่จริงๆ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เสียงน้ำ เสียง ไปแล้วไปแล้ว